เขาคิดยังไง เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของคุณกับเขา เขารู้สึกจริงจังมากขึ้น เขารู้สึกเปิดใจ เขาให้คุณเป็นตัวจริงของความสัมพันธ์นี้แล้วหรือยัง หรือว่าในตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดใจเลย มาดูกันนะคะ นี่จะเป็นความรู้สึกของคนคนนี้ว่า จริงๆแล้วเขาจริงจังกับความสัมพันธ์นี้มากน้อยแค่ไหน เขาเปิดใจให้คุณแล้วหรือยัง เราไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ได้ไหมนะ ถ้าคุณกำลังสงสัยอยู่นะคะ ว่าความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณในตอนนี้ มันเป็นอย่างไรนี่อาจจะเป็นคำตอบของคุณเป็นคำทำนายของคุณก็ได้ค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอ ลีโอ Magician Tarot นะคะ สำหรับใครก็ตามที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามไว้ด้วยค่ะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบการอ่านไพ่ของแม่หมอนะคะแล้วรู้สึกว่าคำทำนายนี้มันตรงกับคุณ มันเป็นพลังงานของคุณเลย มันเป็นสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณก็พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานนี้ไปได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดบันทึกเป็นรายการโปรดด้วยนะคะ มาย้อนดูจะได้ไม่หายไปไหนเนาะและสำหรับท่านใดก็ตามอยากจะเช็คดวงส่วนตัว เป็นความรักของคุณกับคนที่อยู่ในหัวใจของคุณก็สามารถที่จะจองคิวได้เลยที่หน้าโปรไฟล์ TikTok จิ้มลิงก์เข้ามาในบ้านเขียวได้เลยนะคะ เช็คโปรโมชั่นและดูรีวิวได้เลยที่ Story TikTok ค่ะ ขออนุญาตดูตัวตนของคุณกับเขาในช่วงที่ผ่านมานิดนึงนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ7ถ้วยนะคะ เป็นไปได้ว่าคุณกับเขาเองเนี่ยนะ ก็อาจจะมีเป้าหมายนะคะ หรือมีความคิดอะไรบางอย่างคล้ายๆกัน รวมไปถึงนอกจากนี้แล้วก็อาจจะเป็นคุณนะคะ ที่อาจจะมีความคิดมีความคาดหวังนะ อยากจะเป็นแฟนอยากจะเป็นตัวจริงของเขา หรือเราอาจจะคิดไปต่างๆนานานะคะ ว่านอกจากคุณแล้วเนี่ยเขาคนนี้มีใครอื่นๆอีกหรือไม่ เขารู้สึกนึกคิดกับคุณอย่างไรนะคะ7เหรียญนะคะ และดูแล้วคุณทุ่มเทมากๆเลยนะ คุณทุ่มเทกับความรักครั้งนี้นะคะ และตัวตนของเขาเองคนนี้ก็แลดูทุ่มเทกับคุณเหมือนกันนะคะ เขาอาจจะเหมือนไม่ค่อยสนใจที่จะพูดคุยกับคุณมากเท่าไหร่นะ อาจจะค่อนข้างมีพื้นที่ของตัวเองนะคะ ในตอนนี้เขาอาจจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องเงินงานการใช้ชีวิตอะไรบางอย่างของเขานะคะ แต่แม่หมอมองว่าถ้าคุณกับเขาอะเดินหน้าคุยกันความสัมพันธ์นี้เนี่ยนะเขาน่าจะเป็นคนที่จริงจังกับความรักความรู้สึกนะคะ ถ้าเขากับคุณได้มีโอกาสพูดคุยกันนะแม่หมอมองว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสที่จะมั่นคงนะคะ หรือตัวตนของเขาเองอาจจะกำลังมองหาความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงจริงจังในอนาคตนะคะ ต่อมาค่ะนะคะ10ไม้เท้านะคะ มองว่าคุณกับเขาน่าจะมีโอกาสที่จะพยายามเข้าหาซึ่งกันและกันนะเขาน่าจะงานยุ่งบ่อยๆนะคะ หรือมักจะแบบมีภารกิจนะคะ ที่ต้องรับผิดชอบมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องการงานตัวของคุณเองก็เหมือนกันนะคะ ก็อาจจะแบบค่อนข้างที่จะยุ่งๆนะ แต่ว่าทั้งหมดนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะยุ่งขนาดไหนก็มองว่าคุณกับเขาก็ยังคงรู้สึกนึกถึงหรือคิดถึงกันนะคะ สังเกตจากพลังงานของ Seven of Cups นะคะ ก็แลดูแล้วคุณกับเขามีความรู้สึกนึกถึงหรือคิดถึงกันนะ แล้วก็เป็นไปได้สูงนะคะ ว่าเขาจะพยายามเข้าใจคุณในสิ่งที่คุณเป็นหรือความสัมพันธ์นี้ต่างฝ่ายต่างจะพยายามทนุถนอมแล้วเข้าหาซึ่งกันและกันนะคะ ต่อมาค่ะพลังงานของ3เหรียญนะคะ มองว่าคุณกับเขานะคะ แลดูแล้วเหมือนเรามีความเข้าใจกันได้นะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณกับเขาอาจจะเหมือนเป็นเพื่อนกันมาก่อน เป็นพี่น้องกันมาก่อน รู้จักกันจากการทำงานก็ได้นะคะ หรือทำงานแล้วมีความคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างคล้ายๆกัน จึงได้มีโอกาสมาพบมาเจอมาพูดคุยนะคะ หรือในเมื่อคุณเนี่ยกับเขาได้มีโอกาสมาเจอกันแล้วเฮ้ยพอมันคุยแล้วมันรู้สึกถึงการที่เราสามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้อะมันมีความคิด mindset อะไรบางอย่าง คล้ายๆกันเรากับเขามี plan ในชีวิตเป็นเหมือนกันมี skill ที่ชื่นชอบเหมือนกัน เช่น เขาชอบเล่นเกมคุณก็ชอบเหมือนกันนะคะ เขาชอบความสวยความงามคุณก็ชอบเหมือนกันนะ เขาชอบไปเที่ยวคุณก็ไปคุณก็ชอบที่จะไปเที่ยวเหมือนกัน และดูแล้วเรามีอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันเป็น skill มันเป็นพื้นฐานมันเป็นความชอบมันเป็นความคิดสร้างสรรค์มันเป็นความเป็นทีมเดียวกัน เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างมีความหึงหวงเกิดขึ้นด้วยนะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะพูดไม่เก่งพูดไม่เยอะนะ แต่แลดูเขาหวงคุณจังเลยนะคะ สังเกตจากพลังงานของสี่เหรียญนะคะนะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มหึงหวงซึ่งกันและกัน เขาอาจจะเริ่มหึงหวงคุณนะคะ ไม่พอใจเวลาเห็นคุณแต่งตัวโป๊ะหรือเวลาที่คุณไปกดไลค์กด story ให้กับใครนะคะนะอาจจะเริ่มมีความรู้สึกหึงหวงหวงแหนซึ่งกันและกันแล้วนะคะ จะบอกว่าเขาไม่หวงคุณแม่หมอมองว่าเป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะความสัมพันธ์นี้มองว่าจะมีโอกาสที่จะคุยกันแบบตรงไปตรงมาสูงนะ อย่างเช่นเขาอาจจะบอกคุณนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยมมากมายสักเท่าไหร่นะคะ ออกจะเป็นคนที่ในชีวิตอาจจะเคยผ่านการลำบากนะคะ การใช้ชีวิตที่มันแบบจะต้องพึ่งพาตัวเองค่อนข้างมากนะ หรือคุณกับเขาอาจจะมีการผ่านเรื่องราวในชีวิตต่างๆ มามากมายแล้ว มันทำให้ความรักครั้งนี้มันจะมีการสื่อสารที่ตรงไปตรงมานะคะ เราสามารถที่จะเข้าใจกันได้แล้วเราก็จะซื่อตรงนะคะ หรือมีความชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้นะ มองว่าที่เขาหึงคุณมันก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเขารู้สึกจริงจังกับตัวคุณนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเป็นคนนำหรือเขาเป็นคนนำแต่มองว่ามันจะมีโอกาสที่เราจะพูดจากันอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็สามารถไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเป็นเรื่องราวของคุณกับเขาเลยนะคะ เขาเองเริ่มหึงหวงคุณแล้ว หรือเราต่างฝ่ายต่างหึงหวงซึ่งกันและกันมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของซึ่งกันและกัน แล้วก็คุณรู้สึกว่าเขาอะมีการสื่อสารที่ตรงไปตรงมา ไม่ได้หลอกลวงไม่ได้ปิดบังอะไรกับคุณแล้ว แล้วก็สามารถไปต่อกับคำทำนายข้างหน้าได้เลยนะคะ มาดูกันนะคะว่า ในตอนนี้เขาคนนี้รักคุณแล้วหรือยัง เขาตกหลุมรักคุณเขาให้แล้วใช่ไหม เขาจะ take action อย่างไรต่อจากนี้ไปนะคะแม่หมอมองว่าเขาเริ่มรู้สึกหึงหวงหวงแหนคุณมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะ แล้วก็แลดูแล้วซื่อตรงกับคุณมากๆเลยนะคะ New Love ค่ะ เขารักคุณเขาให้แล้วนะคะ เป็น New Relationship นะคะ เป็นการรู้สึกดีนะคะ เขารู้สึก happy กับการมีคุณ เขารู้สึกถูกใจประทับใจในความรักคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเข้ามาแล้ว มันทำให้ก่อเกิดพลังงานดีๆ สิ่งดีๆเข้ามา คุณเปรียบเสมือนอะไรบางอย่างที่เข้ามาเติมเต็มนั่นเองนะคะ คุณถูกใจเขานะคะ คุณถูกใจเขาอย่างแน่นอนนะ The Star นะคะ คุณเป็นพลังงานใหม่ๆที่เข้ามาแล้วทำให้เขารู้สึกมีความหวังนะคะ เราเหมือนกับได้เจอจิตวิญญาณหรือความสัมพันธ์ที่มันเหมือนเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ อย่างเช่นคุณอาจจะรู้สึกว่าเหงานะคะ พอมีเขาคนนี้เข้ามาแล้วมันตื่นเต้น เขาเองก็รู้สึกเหมือนกันนะคะ ว่ามันเป็น spiritual wish fulfillment นะคะ มันเป็นการเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้แก่กันและกันนะคะ มีคุณแล้วเขารู้สึกพึงพอใจในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ได้ไพ่ดีหมดเลยนะ โอ้จบค่ะ The Empress นะคะ ในตอนนี้เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันมีความสุขนะคะ มันมีความอุดมสมบูรณ์ มันมีความตรงไปตรงมานะคะ แล้วเขาก็รู้สึกได้ว่าคุณเป็นคนสำคัญ เป็นคนพิเศษในสายตาของเขา เขาไม่สามารถละสายตาได้จริงๆนะคะนะและคุณเป็นคนที่เขาจะทุ่มเทความรักให้ รวมไปถึงความรักครั้งนี้จะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์ มีโอกาสสมหวังสูงมากๆเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะคะ เขาคนนี้แลดูแล้วจริงจังกับความรักครั้งนี้มากๆ คุณถูกใจเขาแล้ว และที่สำคัญคุณเป็นคนพิเศษ ความรักของคุณกับเขา มันจะเยียวยาจิตใจของกันและกันนะคะ ข้อความจากใจของเขาที่อยากจะสื่อตรงถึงคุณ มาดูกันนะคะว่าลึกๆแล้วเขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ถ้าคุณอยากดูดวงแบบนี้นะคะ อยากที่จะให้แม่หมอเนี่ยนะคะ สแกนความรักของคุณนะคะ ว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะเขามีใจมากน้อยแค่ไหนข้อความในใจที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็สามารถจองโปรเป็นไม่ว่าจะเป็นโปรตามใจตั้งคำถามเองได้เลย หรือจะเป็นโปรสถานะไม่ชัดเจนมาดูดวงก็ได้นะคะ หรือคุณจะ เลือกเป็นโปรอื่นๆที่คุณต้องการก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ข้อความในใจของเขาคนนี้ที่อยากจะบอกคุณก็คืออะไรเอ่ยนะคะ Reunion นะคะ จะมีการนัดพบนัดเจอกันคุณกับเขาจะได้มีโอกาสได้พบได้เจอซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะมีการพาไปเที่ยวไปกินข้าว ใช้ระยะเวลาอะไรบางอย่างอยู่ร่วมกันนะคะ ใครที่ห่างหายกันไปจะมีโอกาสมาพบมาเจอกัน ต่อมา you will always be by in memory นะคะ คุณอยู่ในความทรงจำอยู่ในใจของเขาเสมอเลยนะคะ You are a wonderful person to me คุณเป็นคนพิเศษสำหรับเขานะคะ แล้วอะไรอีกเอ่ยนะคะ อะไรอีกนะ You are my favorite person คุณเป็นคนที่เขารู้สึกชอบ คุณเป็นคนโปรดของเขา คุณเป็นคนพิเศษสำหรับเขานะคะ นี่คือข้อความจากใจของเขานะคะ อัปเดตความรู้สึกของเขาในตอนนี้ก็คือ มันรู้สึกดีกับคุณมากขึ้น รู้สึกถูกใจในการกระทำหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง คุณเปรียบเสมือนแสงสว่างที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตของเขามันรู้สึกดีขึ้น มันเติมเต็มและคุณเป็นคนที่สำคัญที่สุดแล้วในตอนนี้ไม่มีใครมาแทนที่คุณได้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันใช่ มันเป็นเรื่องราวของคุณนะคะ มันเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานนี้ไปได้เลยค่ะ และขออวยพรให้ทุกท่านที่มาเจอคลิปนี้ความรักของคุณจงราบรื่น สมหวังมีโอกาสลงเอยลงใจกันนะคะ